สองเทคนิคสำคัญนะคะในการทำหน้าปก YouTube เทคนิคแรกนั่นก็คือเราจะต้องวางตัวหนังสือหรือว่าวางชื่อปกของเรานะคะ ไว้ด้านซ้ายมือค่ะ ไม่ควรวางไว้ด้านขวามือนะคะ เพราะว่าด้านขวามือจะมีเวลาที่บ่งบอกนะคะ ว่าคลิปนั้นมีเวลากี่นาทีนะคะ ถ้าเกิดว่าเราวางข้อความไว้ด้านขวามือ เวลาตรงนี้จะไปบดบังนะคะทำให้ลูกค้าเนี่ยเขาเห็นปกเราแล้วเขาอ่านแล้วไม่เข้าใจเขาก็อาจจะไม่กดเข้าไปดูคลิปวิดีโอของเรานะคะ เพราะฉะนั้นแล้ววางตัวหนังสือไว้ด้านซ้ายมือตรงนี้เลยนะคะทำให้ตัวใหญ่ๆชัดเจนอ่านง่าย มีรูปภาพที่สอดคล้องกับเนื้อเรื่องที่อยู่ใน YouTube ของเรานะคะ และเทคนิคที่สองนะคะนั่นคือการเลือกใช้ฟอนต์ค่ะ เราควรจะเลือกใช้ฟอนต์ที่อ่านง่ายนะคะ ดูแล้วสละสลวยทันสมัยนะคะ ฟอนต์แรกแนะนำนะคะ นั่นก็คือจะเป็นสุขุมวิทฟอนต์ค่ะ อีกหนึ่งฟอนต์นะคะ นั่นก็คือคณิตฟอนต์ค่ะ ก็จะเป็นฟอนต์ที่ดูแล้วนะคะ ทันสมัยแล้วก็อ่านได้ง่ายชัดเจนมากเลยนะคะ ฟอนต์ทั้งสองนี้นะคะ เป็นฟอนต์ที่ดาวน์โหลดได้ฟรีเลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้จาก Google ลงเข้ามาในแอปพลิเคชัน แล้วเราก็สามารถใช้ฟอนต์ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือ สอง เทคนิคสำคัญนะคะ ที่เราใช้ในการทำหน้าปก YouTube ค่ะ ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดหัวใจให้กันด้วยนะคะ แล้วถ้าเกิดมีคำถามข้อสงสัยพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยค่ะ เพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับดีๆในการทำการตลาดบนโลกออนไลน์นะคะ ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไปให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ